สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ นะครับ ที่กำลังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก แล้วก็รวมไปถึงวิธีที่เรามองคำว่าความมั่งคั่งด้วยซ้ำไป
ค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งงานวิเคราะห์ Mega Trend ของ Jostein Haug แล้วก็มีแนวคิดจากหนังสือ Revolutionary Wealth ของ Alvin Toffler และภาพสะท้อนจากโลกปัจจุบันอย่างเช่นAI ในวงการการเงิน หรือมุมมองของคนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z ที่มีต่อสินทรัพย์ต่าง
อืม ค่ะ
ๆ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงพวกเนี้ยมันส่งผลต่อวิธีคิดเรื่องงาน เรื่องคุณค่า แล้วก็เศรษฐกิจของเรายังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองกลับมาที่บริบทของประเทศไทยเราเองนะครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นไหนก่อนดีคะ
ประเด็นแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ คือเรื่องภาคบริการที่เติบโตมากๆ ไม่ใช่แค่ทั่วโลกนะ ในไทยเองสัดส่วนก็ปาเข้าไปกว่าครึ่งแล้วของ GDP เกิน 56%
ค่ะ แล้วก็การจ้างงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การจ้างงานก็เกือบครึ่งประมาณ 47%ทีนี้คำถามคือ เอ๊ะ แบบนี้มันแปลว่า เรากำลังเดินเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจบริการเต็มตัวแล้วหรือยัง แบบว่ามาแทนที่อุตสาหกรรมแบบเดิมๆไปเลย
ก็มีแนวโน้มนะคะ แต่ว่ามันก็มาพร้อมกับความท้าทายเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องความเหลื่อมล้ำที่นักวิชาการอย่างคุสเนสเคยบอกไว้ว่า มันมักจะสูงกว่าในภาคบริการเทียบกับภาคเกษตรหรืออุตสาหกรรม
อ๋อ ครับ
และฮอชเองเขาก็มองว่าจริง ๆ ภาคอุตสาหกรรมก็ยังสำคัญอยู่นะคะ ในการสร้างงานที่อาจจะยังเหมาะกับทักษะแรงงานเดิมๆในหลายประเทศ
อืม ครับ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือเมกะเทรนด์ที่ 2 ของฮอชเรื่อง AI กับระบบอัตโนมัติ ที่เขาบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้คนตกงานแบบมหาศาลอย่างที่กลัวกัน
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่มันเหมือนเข้ามาปรับโครงสร้างตลาดแรงงานมากกว่า ซึ่งตรงนี้มันก็น่าสนใจเพราะมันไปสอดคล้องกับที่โทเฟลอร์พูดไว้เลยค่ะว่า ความรู้เนี่ยกำลังกลายเป็นเหมือนรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจยุคใหม่
น่าสนใจครับ เรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนโครงสร้าง ไม่ใช่แค่บริการนะ แต่รวมถึงการผลิตด้วย ซึ่งอันนี้ก็นำไปสู่เรื่องถัดไป คือเรื่องห่วงโซ่มูลค่าโลก หรือที่เรียกกันว่า GVCs
ค่ะ GVC
ที่แบบการผลิตสินค้าซับซ้อนอย่าง iPhone เครื่องเดียวเนี่ย ชิ้นส่วนกระจายไปทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยเราเองก็พึ่งพาการค้าแบบนี้สูงมากนะครับ ตั้ง 57%แน่
ใช่ค่ะ ซึ่งฮอฟบองเขาก็ค่อนข้างกังวลนะคะว่า GVCs เนี่ยอาจจะยิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับบริษัทข้ามชาติใหญ่ ๆ มากขึ้นไปอีก
อืม ครับ ก็ดูมีเหตุผล
แต่ว่าในบทความที่เราดูกันมีดรวรรณพงศ์ที่ให้มุมมองต่างออกไปนิดหนึ่งท่านมองว่าจริง ๆ แล้วบริษัทไทยเองก็มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะนะคะ จนกลายเป็นซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่งขึ้นในเครือข่ายพวกนี้ สามารถสร้างเครือข่ายของตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาบริษัทใหญ่เสมอไป
อ๋อ อครับ หมายความว่าเราก็ไม่ได้เสียเปรียบเสมอไป
ประมาณนั้นค่ะ มันก็อาจจะท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่าประเทศกำลังพัฒนาจะอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบด้านอำนาจต่อรองตลอดเวลา
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการเข้าร่วม GVCs มันก็มีทั้งโอกาส แล้วก็ความท้าทายเรื่องอำนาจจริง ๆ ทั้งหมดนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ คือวิธีที่เรามองความมั่งคั่ง มันกำลังเปลี่ยนไป
ค่ะ อันนี้ Alvin Toffler พูดไว้ชัดเจนเลยใน Revolutionary Wealth
ใช่ครับ เขาบอกว่าปัจจัยพื้นฐานอย่างเวลาพื้นที่ความรู้เนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อืม
และที่สำคัญมาก ๆ เลย เขาชี้ไปที่เศรษฐกิจที่เราอาจจะมองข้ามไป คือเศรษฐกิจ prosumer
Prosumer หมายถึงอะไรคะ
คือการที่เราผลิตและบริโภคเองโดยไม่ผ่านระบบเงินตราโดยตรงอะครับ อย่างเช่น การทำงานบ้าน ดูแลคนในครอบครัว งานอาสาสมัคร หรือแม้กระทั่งการที่เราสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทอปสเลอร์บอกว่าสิ่งเหล่านี้แหละ คือฐานสำคัญที่มันค้ำจุนเศรษฐกิจแบบที่ใช้เงิน ที่เราเห็นเป็นตัวเลข GDP กันอยู่
เข้าใจแล้วค่ะ น่าสนใจมาก แล้วใน 3 ปัจจัย เวลา พื้นที่ ความรู้ ตัวไหนสำคัญสุดคะ
ถ้าตามแนวคิดของทอฟเลอร์ ความรู้คือตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะมันเป็นทรัพยากรที่ไม่เหมือนอย่างอื่น คือมันไม่จำกัด ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด แล้วก็ใช้พร้อม ๆ กันหลายคนได้ด้วย
อืม จริงด้วยครับ ทำให้สินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ หรือ intangible assets เนี่ย มีมูลค่า มีความสำคัญมหาศาลขึ้นมา
เห็นภาพชัดเลย โดยเฉพาะในวงการการเงิน
ใช่ค่ะ ชัดมาก วงการเงินนี่ AI เข้ามามีบทบาทเยอะเลย ทั้งวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลเพื่อให้คำแนะนำการลงทุนที่มันเฉพาะบุคคลมากขึ้น หรือช่วยตรวจจับการทุจริต หรือแม้กระทั่งทำการซื้อขายความถี่สูงที่เรียกว่า high frequency trading อะค่ะ
อ๋อ ที่ใช้คอมพิวเตอร์ซื้อขายเร็ว
ใช่ค่ะ เร็วมากในเสี้ยววินาทีเลย แล้ว AI ก็ยังช่วยให้คนทั่วไปเข้าถึงบริการทางการเงินได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
พอพูดถึงเรื่องนี้ก็นึกถึงคนรุ่นใหม่เลยครับ Gen Z ดูเหมือนเขาจะให้ค่ากับความรู้ทักษะ หรือความยืดหยุ่นมากกว่าการเป็นเจ้าของสินทรัพย์แบบเดิมๆ อย่างบ้านที่ดินหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ แนวโน้มเป็นแบบนั้นเลย เราจะเห็นว่าเขาหันไปสนใจสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น หรือเลือกอาชีพที่ไม่ต้องผูกติดกับสถานที่ทำงานที่ไหนก็ได้
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนภาพการเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมคลื่นลูกที่ 3 หรือ Third Wave ที่ทอฟเลอร์พูดถึงนั่นนะคะ ที่เน้นเรื่องความรู้ ความยืดหยุ่น แล้วก็เครือข่ายเป็นหัวใจสำคัญ
แต่ท่ามกลางความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความคิดเรื่องความมั่งคั่งที่เปลี่ยนไป มันก็ยังมีอีกเมกะเทรนด์หนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย คือเรื่องข้อจำกัดทางสิ่งแวดล้อมที่ 6 พูดถึงเหมือนกัน
ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก ทั้งโลกร้อน ทรัพยากรที่ลดน้อยลง ระบบนิเวศที่กำลังล่มสลาย
ถ้ามองในบ้านเราล่ะครับ
ในไทยเราแม้จะมีความพยายามเรื่องพลังงานสะอาด หรือนโยบายต่างๆนะคะ แต่ปัญหาเฉพาะหน้าที่มันกระทบชีวิตประจำวัน แล้วก็เศรษฐกิจอย่างรุนแรงจริง ๆ ก็คือ PM 2.5
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยครับ
มันจะไปต่อได้ยาก ถ้าเรื่องพื้นฐานมากๆ อย่างอากาศที่เราหายใจเนี่ยมันยังเป็นปัญหาหนักขนาดนี้
โห ฟังดูแล้วซับซ้อนมากนะครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า เรากำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงแบบไหนกันแน่ เหมือนกับว่ามีหลายปัจจัยเข้ามาพร้อม ๆ กันเลย
ค่ะ ก็อาจจะสรุปได้ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จริง ๆ ที่มันขับเคลื่อนด้วยหลายอย่าง ทั้งการขยายตัวของภาคบริการ เทคโนโลยีอัตโนมัติ AI ความเชื่อมโยงระดับโลกผ่าน GVCs แล้วก็ข้อจำกัดทางสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนขึ้น
และที่สำคัญที่สุดคือ พลังของความรู้กับสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้
ใช่ค่ะ แกนกลางมันอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วผลกระทบคืออะไรครับ
ผลกระทบก็คือการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี้ย มันกำลังท้าทายสถาบันเดิมๆของสังคมอย่างหนักเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษา การทำงาน ระบบราชการ หรือแม้แต่ระบบการเงิน มันต้องปรับตัวขนาดใหญ่เลย ที่ทอฟเลอร์เขาเรียกว่า institutional breakdown หรือสถาบันเดิมๆมันเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
มันก็ทำให้เรานึกถึงคำพูดหนึ่งของทอฟเลอร์ที่บอกว่าคนที่ไร้การศึกษาในศตวรรษที่ 21 เนี่ย อาจจะไม่ใช่คนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ
แต่เป็นใครครับ
แต่คือคนที่ไม่สามารถเรียนรู้ปรับเปลี่ยนความคิดเดิมๆ แล้วก็เรียนรู้มุมมองใหม่ ๆ ได้ต่างหาก
โห คมมากครับ
ค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องการนวัตกรรมทางสังคม ความคิดใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ มารองรับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างเร่งด่วนเลย
ครับผม มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้คิดต่อไหมครับ
ก็มีคำถามหนึ่งค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ จากแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจ prosumer ที่เราคุยกัน แล้วก็เรื่องความมั่งคั่งที่มันมาจากความรู้มาจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้มากขึ้นเรื่อย ๆ บางทีเราอาจจะต้องกลับมาทบทวนกันใหม่จริง ๆ จริงจังไหมคะว่าวิธีที่เราวัดคุณค่าทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่นิยามคำว่าความมั่งคั่งเนี่ย มันควรจะเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ตัวเลขในบัญชีธนาคารหรือ GDP หรือเปล่า
น่าคิดมากครับ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ดีเลย วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมสำรวจประเด็นที่ทั้งน่าสนใจและซับซ้อนเหล่านี้ด้วยกัน
ยินดีค่ะ
ก็หวังว่ามุมมองและข้อมูลที่เราได้คุยกันไปจะเป็นประโยชน์ และก็อาจจะจุดประกายความคิด ให้ผู้ฟังได้นำไปพิจารณาต่อยอดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ